หวัดดีวัยรุ่นทุกคนผมปายครับ กลับมากันที่ COD ภาคเก่ากันบ้าง เดี๋ยวคลิปนี้มาเล่นปืน DLC ในภาค Ghosts กันกันดีกว่า จริงๆว่าจะเล่น Peacekeeper ใน Black Ops สอง นะ แต่มันไม่มีให้ซื้อแยกเว้ยก็ต้องมาเล่นภาค Ghosts แทน ปกติ COD ภาคเก่าๆนะ ปืนที่อยู่ในตัวเกมอะหลังจากเกมวางขายปุ๊บ ก็คือมีแค่นั้นเลยไม่มีปืนใหม่ แต่หลังจากภาค Black Ops สองอ่ะมันก็มีปืน DLC เริ่มเข้ามานะฮะ ภาค Ghosts ก็เป็นอีกภาคหนึ่งที่มีปืนใน DLC เหมือนกัน แต่วันนี้เรามาเล่นปืนที่มีชื่อว่า Ripper นั่นเองนะฮะ ภาค Ghosts มันจะมีปืน DLC อยู่ สอง ปืนก็คือ Ripper กับ Maverick Ripper เนี่ย จุดเด่นของมันเลยก็คือ มันเป็นปืนที่อยู่ในโหมด SMG ก็จริง แต่สามารถเปลี่ยนเป็นโหมด AR ได้เว้ย น่าจะเป็นปืนแรกใน Call of Duty เลยมั้งที่มีเปลี่ยนโหมดได้นะฮะระหว่าง SMG กับ AR ไม่ใช่แค่เปลี่ยนโหมด SMG กับ AR เด็กสามารถเปลี่ยนโหมดประเภทปืนได้ เออ ต้องพูดงี้ ถ้าวัดกันตามภาษา SMG กับ AR SMG ก็เด่นเรื่อง fire rate เนาะ แต่ recoil ไม่ดีเท่า AR ส่วนพอเปลี่ยนเป็นโหมด AR ก็ Damage Range ดีกว่า SMG ส่วนเรื่อง TTK ก็เหมือนเดิมเลย ตามภาษา SMG กับ AR โหมด SMG TTK อยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด millisecond เร็วโคตรโคตร <laughs> ส่วน AR ก็ หนึ่งร้อยเก้าสิบสาม millisecond นะฮะ นอกจากสามารถเปลี่ยนเป็นโหมด SMG กับ AR ได้แล้ว ตัว Iron Sight มันก็จะเปลี่ยนตามโหมดของมันเหมือนกัน ถ้าอย่างเช่น SMG มันก็เป็น Iron Sight ส่วน AR มันจะเปลี่ยนเป็น dot เว้ย ใส่แค่ สอง อย่างพอนะฮะ Ripper Rapid Fire เพิ่ม Fire Rate แล้วก็ Foregrip เพิ่ม Recoil Control แต่เอาตามตรงนะ ขนาดไม่ใส่ Rapid Fire ก็ว่า TTK เร็วแล้วนะ แต่พอใส่ Rapid Fire ปุ๊บเนี่ย โหมด SMG จาก หนึ่งร้อยยี่สิบสี่ millisecond นะ กลายเป็น หนึ่งร้อยห้า millisecond <laughs> ถ้าหักไป หก millisecond TTK มันจะเหลือแค่ สอง หลักเลยนะเว้ย <laughs> นึกว่าเล่น hardcore ส่วนโหมด AR จาก หนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปด millisecond ก็ลดลงเหลือ หนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ด millisecond เดี๋ยวหาห้องกันดีกว่า รอบนี้มีคนเล่น สี่สิบเก้า คนเว้ย เออ เยอะกว่ารอบที่แล้ว อีกรอบที่แล้วที่ถ่าย Ghosts อะประมาณ ยี่สิบ กว่าคน โอเค standard team deathmatch ปะเพราะมันเหลืออยู่โหมดเดียวแล้ว สองห้องว่ะที่เจอ เฮ้ย มา ต้องเจอแล้วล่ะอย่างเงี้ย เฮ้ย เอาว่า มา Strike Zone ดีกว่า map Strike Zone อันเนี้ย layout มันคล้ายๆกับ map Dome เลยเว้ย มันก็ไม่เชิงเอา map Dome มาทั้งดุ้นหรอก แต่แค่แบบว่าปรับเปลี่ยนอะไรนิดๆหน่อยๆเท่านั้นเอง แค่ยืม layout มา หาไวจัดๆอะเดี๋ยวรอบแรกเล่นเป็นแบบ SMG ก่อน แล้วอีกเกมหนึ่งค่อยไปเล่นแบบ AR อ่ะ Ripper Team Deathmatch อ่ะไหนๆก็รีวิวปืนภาคเก่าๆแล้ว มา test recoil กันดีกว่า ตรงนี้แล้วกัน เอาแบบไม่คุ้มก่อนนะ โอ้โห <laughs> recoil ภาคเก่าๆอ่ะ มันไม่ได้เน้นดีดตรงขึ้นอย่างเดียวอ่ะ มันเน้นสะบัดมากกว่า แล้วก็อันนี้แบบแบบคุมนะ อุ้ย อื้อหือปาดกระสุนหมด <laughs> ไม่โดนสักนัด แต่ข้อเสียของ Rapid Fire ก็นั่นแหละกระสุนหมดไว ยิ่งภาคเก่าๆมันตายไวด้วย ping นี่สำคัญเลยอะ หรือว่าต้องแคมป์วะ นี่นี่ต้องเคาะเคาะหน่อย เดี๋ยว recoil ดีดจัด ขอยิงก่อนหน่อยละกันก่อนตาย ตายเหลือเก้านัด reload แป๊บนึง ไอ้เดียวมันเกิดใกล้ๆ hip fire ไปโอ้ไม่ตาย โอ้ภาคเก่าๆมันยิงตายไวเกิน เออ ขอ last shot หน่อยละกัน <laughs> เอ้ามันนอน โอ้โห ก็ว่าเห็นมันแวบๆเออโอ้ไม่ใช่ Oracle ว่ะโผล่มาแต่หัว drop shot เออ ยังใช้ได้อยู่ trick นี้ ได้ยินเสียงคนวิ่งมา เออ ไอ้นี่ก็นอนอยู่นั่นน่ะสาม kill ภาคเก่าๆฆ่าเลยสามสี่ kill ก็บุญแล้ว Oracle Oracle เออ ping เยอะแล้วพอเบียดกับเพื่อนทีกระตุกเลยอะโอ้นี่ไงเนี่ยเนี่ยเนี่ยเบียดกับเพื่อนทีกระตุกเลย สไลด์เป็นหนึ่งที เออ ดีที่มันหันหลังอยู่ ต้องดักแล้วว่ะ drop shot เอ้ย ได้ ground dog ไปหนึ่ง เรียกหมา เออ reload แป๊บนึง reload แป๊บ reload แป๊บได้ยินเสียงขวา นี่นี่ดักอยู่นี่ อู้นัดสุดท้าย <laughs> จบไวจัด โอ้โหมันฆ่าไปยี่สิบแปดยี่สิบเอ็ดไอ้ฝั่งนู้นก็ยี่สิบตัว เรากดไปสิบเอ็ดตัวเอง เอา map อะไรอะ Prison Break เหรอ map โคตรจะกว้างเต็มไปด้วยทุ่งนาและป่าเขา จบรอบนี้เดี๋ยวรอบหน้าก็เล่นเป็นโหมด เอ อาร์ เพราะรอบที่แล้ว kill ไปได้ไม่เท่าไหร่ ไป มันจะต้องมีตัวดักข้างบนแน่ๆ ไม่มีใช่ไหมแล้วดูดิ ดูป่าดิ ถ้ามันมีตัวนอนนี่เนียนเลยนะ อุ้ยสิกสุไอ้เพื่อน โอ้โหทำระแวงอีก โอ้ยได้ยินเสียงปืน อยู่ข้างบนนี้ปะอืมเกือบแล้ว <laughs> เกือบโดน ไอ อี บึ้มแล้ว ไม่ใช่หนึ่ง มาถึงสองว่ะ long shot ไปเด้ เอ อาร์ นะเว้ย ไม่ใช่ เอส เอ็ม จี นะเว้ยแวบไม่น่าโผล่ แอล เอ็ม จี ติดกล้อง thermal เนี่ย meta ภาคนี้เลย สวรรค์นักแคมป์ <laughs> บอกแล้ว สวรรค์นักแคมป์โอ้แคมป์มันไหมแคมป์มันไหมของชอบของชอบเลยเด้ <laughs> กลับมาเล่นภาคเก่าๆทีไรได้แต่คอนเทนต์ทั้งนั้น นี่ double kill ไป เอ้ยเอ้ยเอ้ย triple kill ไปพ่อหนุ่มอืมชุดยา มันชุดยากันทั้งเกมมันเนี่ย ไอ้เพื่อนเราก็ชุดยาหนึ่งตัวสองตัวสามตัว แต่อย่างน้อยภาคนี้มันก็ยังวิ่งยิงได้อ่ะ เออ นี่นี่นอนบ้างนอนบ้างนอนบ้างเออเพื่อนจะเนียนไม่เนียนว่ะมันอยู่บนตึกปะใช่ด้วย กระสุนหมดเหรอ <laughs> มันเลย โอ้โหไอ้ดีอีกแล้วมันตั้งตรงหญ้าเลยใครจะไปเห็นวะเนี่ยหญ้ามันบังอ่ะ เอส เอ็ม จี อะไรระยะไกลอ่ะฟิปเกิดไม่ฟิปเกิด โอ้ ชุดมันก็ดำต่อไม้ก็น้ำตาลอีก โอ้ย เอ้ยนู่นนู่นอยู่นู่นอยู่นี่เห็นแล้ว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  โอ้ ฝั่งมันมีห้าคนแคมป์ไปแล้วสี่คน <laughs> เออแล้วก็มีเพิ่มมาใหม่คนนึงหวังว่าจะมีตัววิ่งยิงเพิ่มมาอีกหนึ่งนะ อุ้ยไม่รู้ซากใครแต่ขอไว้ก่อน ไม่ได้ยิงมานานละ ยังยัง drop shot เออต้องไวกว่ามันน่ะถ้าเรา ping ถ้าเรา ping เยอะกว่ามันน่ะเราก็ต้องไวกว่ามัน ฮะยังไม่เห็นเลย <laughs> มันแอบอยู่ตรงพุ่มไม้เหรอ โอ้โหมันกินนิ่มเลยมันอยู่ตรงไหนวะเนี่ยมันแอบอยู่ตรงเนี้ยอยู่ดีมีคนลงไปนอนนี่ไงอยู่นี่เออ เอ้ยเห็นเห็นเห็นรถเทปูนอะไม่รู้ว่าจะยิงมันให้ได้อะชอบนักไอ้พวกแคมป์เนี่ยยังไงเพื่อนยังไงยังไง นี่นี่เออตายสักทีไอ้ดิเกือบโดนแล้วไงเพื่อน เอานอนตามๆกันไป <laughs> แบบมันกว้างกันจนคิวไม่จบเวลาจะหมดก่อน <laughs> เออรอบนี้ค่อยคิวได้เยอะหน่อยกดไปสิบเก้าตัวแต่ตายโคตรเยอะเลย <laughs> มันแคมป์กันห้าสี่ห้าตัวฝั่งนั้นน่ะเดี๋ยวรอบนี้เล่นแบบ เอ อาร์ กันบ้างเอาอะไรดีรอบที่แล้ว Stormfront ไม่เอาเอา Free Fall แล้วกันได้อะไรโอ้ Stormfront อีกแล้วอ่ะ เหมือนรู้นะว่ารอบนี้เล่น เอ อาร์ ทีม Deathmatch นะ Time to work Ghost Squad แล้วก็เปลี่ยนเป็น เอ อาร์ นี่มันจะมีกล้อง dot มาให้เอาว่ะมันบ่นแล้วว่ะ <laughs> มันก็น่าสมควรให้บ่นอ่ะภาคเนี่ยเรื่องแคมป์อ่ะขวามีนะ เออนี่ไง map ตึกอย่างนี้ยังจะใส่ชุดหญ้ามาอีกแต่อย่างว่าแคมป์มันไม่เลือกที่หรอกไอคนแคมป์อ่ะมันอยากแคมป์ตรงไหนมันก็แคมป์ อ่าฮ่าฮ่าเนี่ยมันแอบอยู่บนตึกอ่ะ <laughs> แล้วมันใส่กล้อง thermal ด้วยภาคนี้มันเล่นวิ่งยิงมันก็ยังได้แหละแต่แค่ว่าลำบากอ่ะ ตายดิเออโมเดลแคมป์อยู่นั่นน่ะแล้วมันจะมีอีกตัวหนึ่งอ่ะไอตัวกล้อง thermal อีกตัวหนึ่งเฮ้ยอีกตัวหนึ่งตัวหนึ่งถอยก่อนถอยก่อนอยู่ฝั่งนั้นกันไหนพวกแคมป์อ่ะไปเพื่อนเข้าเข้า ไอ้หลัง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 อยู่ไหนวะโหไม่เห็นด้วยโอ้โหโคตรโล่งเลย โอ้ เกือบแล้วเกือบแล้วเกือบแล้วมันตั้งแคมป์ถ้าเราวิ่งไปหามันมันก็เอา ไอ ดี แปะดักไว้อีก โอ้ยมันนอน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 โล่โล่แป๊บโล่แป๊บใช้โล่เป็นประโยชน์ อืมอยู่ๆได้ไอ้ฟิโอเกตเอ้ยไม่ใช่ฟิโอเดอร์มา นี่ทำได้เลยเว้ยฟิโอเดอร์พวกแคมป์มันอยู่กันฝั่งเนี้ยต้องดักอ่ะวิ่งไปไม่ได้วิ่งไปโดนยิงอีก เฮ้ยอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งโอ้ขนาดเดินหลบเข้าตึกแล้วยังไม่พ้นอีกหรอ มันเอา Ripper มาด้วยว่ะ เฮ้ยเดี๋ยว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 นี่อยู่ตรงนี้ ตอนแรกนึกว่าถุงขยะนั่นน่ะนะมันอยู่สุด map ปะ นี่มันอยู่นี่อยู่นี่ โอ้โหไอ้พวกนี้อยู่แต่ละที่ในขอบ map ทั้งนั้นเลย จากตรงไหนวะ นี่ชุดหญ้า <laughs> อยู่ในตึกมันก็ยังจะหายากแคมอีกโอ้ยอมใจเลยว่ะ <laughs> ตอนแรกเอะใจเลยเว้ยใช่เปล่าวะ <laughs> นู่นอยู่ไกลฝั่งนู่นเลย เกือบเกือบ ทิปไฟไป เดี๋ยวดู เหลือเวลาหนึ่งนาทีค่าสุดเพิ่งได้แค่ห้าสิบเจ็ดตัว <laughs> ก็แมปมันกว้างซะอย่างเงี้ย มันเลยฆ่าไม่สุดสักทีเวลาหมดก่อน มันนอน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 อุ้ยเกือบตาย อ้าว เข้าหลังเข้าอีก ไปแต่กดไปสิบหกตัวค่อยชื่นใจหน่อยเว้ยโอเคก็นี่แหละปืน Ripper นะหนึ่งในปืน ดี แอล ซี ของภาค Ghost แต่เสียดายอ่ะอยากเล่น Peacekeeper Black Ops สองติดตรงที่ว่ามันต้องซื้อ ดี แอล ซี ของมันอ่ะไม่ใช่แบบว่ามีซื้อปืนแยกต่างหากแบบ Ripper หรือไม่ก็ Maverick แต่กลับมาเล่นภาคเก่าๆมันก็ได้คอนเทนต์เนาะ <laughs> เจอทั้งพวกแคมป์ที่สมคำล่ำลือนะสำหรับภาค Ghost แล้วก็ ที ดี เค สุดแสนจะไหวโอเคคลิปหน้ายังอยู่กับภาคเก่าๆนะฮะอะไรที่ไม่เคยเห็นในคอร์สภาคใหม่ๆเดี๋ยวจะถ่ายมาให้ดูนะสำหรับคอร์สภาคเก่าๆโอเคฮะคลิปนี้เนี่ยไปแล้วเจอกันใหม่กันคลิปหน้าวัยรุ่น Going Dark